ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็คงจะมาต่อกันเรื่องกันของกุมาร แต่ถ้าว่าอาตมาก็ต้องขออภัยบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ทั้งนี้ก็เพราะว่าจะต้องขอย้อนต้นสักนิดหนึ่ง คำว่าย้อนต้นก็ไม่ใช่ไปย้อนเอากันมัทรีหรือกันกุมารหรือว่ากันชูชก จะต้องย้อนไปถึงกันทันกัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องราวของหนังสือเล่มที่ถืออยู่ที่มือนี่ ปรากฏว่าท่านผู้เขียน ท่านคงจะมีความรู้เกินพระพุทธเจ้า ได้ตัดทอนในความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหายไปที่จุดหนึ่ง วันนั้นที่บันทึกในตอนนั้นเพราะว่า อาตมาป่วยมาก เป็นนั้นว่า10 ตอนที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทฟังมา ตอนนั้นอาตมาบันทึกกำลังป่วย ทั้งนี้ก็เพราะว่าเกรงว่าทางสถานีวิทยุ จะขาดนานเกินไปเพราะขาดมาเป็นเดือน เนื่องด้วยว่าปีพ.ศ. 2512 อาตมาไม่มีโอกาส จะได้อยู่วัดในตอนออกพรรษาเลย ทั้งนี้เพราะว่าภารกิจภายนอกคือต้องเดินออกต่างจังหวัด เข้าแดนธุรกันดารบ้างไปต่างประเทศบ้าง แถมร่างกายก็ไม่ดีมีสภาวะทรุดโทรมมาก แรงก็ค่อยหมดไปปีนี้เหนื่อยมาก คำว่าเหนื่อยมากไม่เป็นไรหมายความนักร่างกายเหนื่อยง่ายเกินไป หรือจะเป็นเพราะความแก่เมื่อแก่มากงานมันก็มากมันก็เหนื่อยมาก เลยทำไม่ไหว เพราะนั้นว่าความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดานี่ ญาติโยมต้องขอประทานอภัยนะ ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าโยมฟังเรื่องนี้กันรู้สึกว่าจะมาพบกับหลวงตาแก่ขี้บ่น แต่ละตอนก็บ่นทุกตอน เพราะว่าหนังสือนี่จะเอาเป็นที่พึ่งก็ต้องขอขอบคุณท่าน ที่ท่านเขียนมาให้เป็นที่พึ่งได้ แต่ว่าจะเทียบกันกับม้าถ้าม้ามันมีสี่ขา ก็พึ่งได้เป็นแค่สองขาครึ่งเท่านั้นเอง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ม้าที่ท่านจัดให้มาขี่ท่านก็ตัดหัวตัดหางทิ้งไปเสียด้วย แต่ก็ยังดีความดีของท่านยังมีอยู่ เพราะว่าที่ยังมีม้าให้ขี่ เป็นว่าตอนนี้ขอย้อนไปถึงตอนทานกัน ตอนทานกันตอนนั้นตอนที่พระเวสสันดรไปหาพระนางมัทรี ตอนที่ดีเนี่ยท่านตัดทิ้งไป ท่านกล่าวว่าทรัพย์สินที่พี่ให้และที่บิดามารดาของน้องให้เก็บไว้ด้วยดีหรือยังไง ที่พระนางมัทรีบอกว่าเก็บไว้ด้วยดีแล้วพระเวสสันดรก็ทรงสั่งว่าการเก็บเฉยๆมันก็มีสภาพมันก็เอาอิฐเอาหินมากองไว้ หรือว่าเอาอิฐเอาหินมาฝังดินสู้ทำทานไม่ได้ นี่ได้เขียนมาเพียงแค่นี้ แต่ได้ว่าเรื่องราวของพระเวสสันดรที่กล่าวกับพระนางมัทรี เป็นอันว่าสองตอนนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท คงจะปรารภเอาข้อวัดปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค คือพระพุทธเจ้าของเรานี่สอนเพื่อประโยชน์กับประชาชนมาใช้นะตอนนี้กับตอนหน้า อันนี้หากว่าญาติโยมจะฟังเรื่องพระเวสสันดรให้มันเร็วๆแล้วก็ขออภัยด้วย คงเร็วไม่ได้จะเอาประโยชน์มาใช้กันบ้าง เป็นว่าตอนนั้นพระเวสสันดรสั่งพระนางมัทรีอย่างนี้ว่าน้องรัก ทรัพย์ที่มีอยู่นี่ควรจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วน คำว่าสี่ส่วนนี่ไม่ใช่สี่หาร พระมักจะเทศกันว่าสี่หาร นี่ความจริงพระท่านไม่เคยทำมาหากินนะท่านไม่รู้ เดาส่งเดชประเภทนี้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ มันเกิดโทษ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนคือหนึ่ง เป็นหนึ่งใช้หนี้เก่าจะไม่ดีนะ ว่าทรัพย์ที่มีอยู่นี่แบ่งเป็นสี่ส่วนคือหนึ่งใช้หนี้เก่า สองเริ่มทำตนเป็นเจ้าหนี้ใหม่ แล้วก็สามฝังไว้สี่ทิ้งเหว ญาติโยมเข้าใจไหม ท่านบอกให้แบ่งทรัพย์นี้เป็นสี่ประเภท ถ้าว่าสี่ส่วนนี้จะเข้าใจพลาด เอาเป็นสี่ประเภทคือหนึ่งเป็นใช้หนี้เก่า สองเป็นเจ้าหนี้ใหม่ สามฝังไว้สี่ทิ้งเหว เป็นว่า ฟังของท่านแล้วก็เข้าใจยาก ท่านอธิบายไว้อย่างนี้คือว่าใช้หนี้เก่า นี่หมายความว่าทรัพย์ที่พี่ให้ก็ดี หรือที่บิดามารดาน้องมอบมาก็ดีท่านเป็นลูกกษัตริย์ คงรับมามาก เมื่อมีทรัพย์อยู่แล้วใช้หนี้เก่าหมายความจงทนุบำรุงบิดามารดา หรือว่าท่านผู้มีพระคุณให้มีความสุข ตามกำลังทรัพย์ของเราที่มีอยู่ แต่ว่าจะถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของทรัพย์ที่มีนั้นกำหนดไม่ได้สุดแล้วแต่ความจำเป็น ในอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือเป็นเจ้าหนี้ใหม่ หมายความว่าเอาทรัพย์หนี้มาทนุบำรุงลูกที่เป็นที่รัก ซึ่งถือกำเนิดมาจากเราให้เธอมีความเป็นสุขในความเป็นอยู่ แล้วก็มีสำหรับพยายใช้เพื่อยารักษาโรคหรืออาหารยารักษาโรคการศึกษา การจับจ่ายใช้สอย ในเหตุตามสมควรแก่ชีวิตตามฐานะ แล้วก็ฝังไว้คำว่าฝังไว้ในส่วนหนึ่งให้บำเพ็ญกุศล หมายความว่าทรัพย์ที่บำเพ็ญกุศลเนี่ย จะทำให้ตนมีความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้า อย่างการให้ทานเนี่ยคนที่ให้ทานหนึ่ง ย่อมจะได้เป็นที่รักของบุคคลผู้รับทาน ทั้งนี้เว้นไว้แต่คนผู้รับทานที่มีจิตประกอบไปด้วยอกุศล เหมือนกับคนสมัยปัจจุบันนี้การให้ทานพระเวสสันดรหรือว่าพระพุทธเจ้า ก็ทรงตรัสว่าต้องเลือกให้ ไม่ใช่ว่าใจดีให้ดัก ดูว่าการให้ของเราจะมีคุณและมีโทษ ถ้าให้แล้วมันมีโทษก็จงอย่าให้ ให้แล้วเกิดประโยชน์กับบุคคลผู้รับแล้วก็ไม่เดือดร้อนมาถึงเราก็ให้ คืออย่าต่อตีนโจร แล้วอีกรายการหนึ่งก็เว้นไว้แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นการบังเอิญ เป็นการบังเอิญจะเป็นโจรหรือไม่ใช่โจรที่เป็นใครก็ช่างแต่ไม่หิวมาจะตายเราก็ให้ เพื่อเป็นการสงเคราะห์ให้เขาส่งชีวิต แต่ว่าการที่จะให้ เพื่อบุคคลผู้นั้นตั้งตัวได้สร้างฐานะอันนี้ต้องดูคน ว่าคนประเภทนั้นถ้าให้ไปแล้วไปสูบเฮโรอีนไปกินยาฝิ่นไปกินเหล้าเอาไปเจ้าชู้เล่นการพนัน อย่างนี้ไม่ควรให้เลย แม้เขาจะอดจนกระทั่งตายก็ควรจะโมทนากับเขา นี่เป็นความเห็นของอาตมา เพราะว่าเขาหามาได้เขาไม่รักตัวเขาเอง เขาอุตส่าห์ไปใช้ในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับชีวิต ในเมื่อตัวเขาเองเขาไม่คิดจะสงเคราะห์ตัวเอง แล้วทำไมเราจึงจะไปสงเคราะห์เขา ดีไม่ดีมันจะเป็นการขัดคอเขาเกินไป เป็นว่าการให้ทานเนี่ยหนึ่ง เราจะได้เป็นที่รักของบุคคลผู้ให้ทาน และประการที่สองผู้รับทานมีความสุขจากทรัพย์สินที่เราให้ไปจะมากก็ตามจะน้อยก็ตาม เขาอดจะตายเรามีข้าวเย็น กับผักต้มนิดหนึ่งน้ำพริกหน่อยหนึ่งเขาก็ดีใจ เขาว่าสามารถจะทรงชีวิตเขาได้เขาก็จะมีความสุขขึ้น เราเมื่อมีคนรักมากอันตรายมันก็น้อยลง อุปสรรคต่างๆมันจะมีขึ้นถ้าเรามีคนรักมากเขาก็ช่วยเปลื้องอุปสรรคทั้งหลายเหล่านั้นตามกำลัง ไม่ใช่หมายความว่าจะเปลื้องได้หมด เป็นอันว่าผู้ให้ก็มีความสุขใจในฐานะที่มีเพื่อนดี ผู้รับก็มีความสุขกายสุขใจในฐานะที่ได้รับการสงเคราะห์ คนทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างก็จะมีการรักกันให้เราพูดกันในชาติปัจจุบัน ในสัมปรายภพท่านกล่าวว่าทานังสกโสทานัง ทานย่อมเป็นบันไดให้ไปสู่สวรรค์ เป็นมาชาติหน้าเราไม่ต้องพูดกันก็ได้เราพูดกันชาตินี้ ในวันหน้าเราก็ไม่ต้องพูดกันเราพูดกันวันนี้ วันนี้เราให้บุคคลผู้รับก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เราได้รับการยิ้มแย้มแจ่มใสเราก็สดชื่นเขารักเราเรารักเขาต่างคนต่างก็มีความสุข แล้วก็ข้อที่สี่ท่านบอกว่าทิ้งเหว ทิ้งเหวนั่นหมายความไอ้เหวลึกมันมีอยู่เหวหนึ่งที่เราข้ามกันไม่ได้เลยทุกคน นั่นก็คือท้อง เหวอื่นๆนะถ้าเราขนของไปใส่มันมีการเต็ม ไม่เต็มมากมันก็เต็มน้อยค่อยๆเต็มขึ้นมา แต่ว่าเจ้าเหวคือท้องในบรรดาท่านพุทธบริษัท ลองคิดดูที่ว่ามันลึกขนาดไหน ข้าวใส่ไปกี่เกวียนกี่เกวียนมันก็ไม่พอไม่ปรากฏว่ามันเต็มตรงไหนเลย เป็นอันว่าพระเวสสันดรทรงแนะนำพระนางมัทรี ว่าถ้าหากว่าจะให้มีความสุขจริงๆในฐานะที่ตน จะต้องปกครองตนเองและมีทรัพย์สินอยู่ต้องปฏิบัติตามนี้ ขอย้อนอีกนิดหนึ่งสนองคุณท่านผู้มีคุณ ให้การอุปการะเลี้ยงดูท่านตามสมควรแก่ฐานะ รายการที่สองทำคุณใหญ่กับบุตรธิดาที่มีอยู่ รายการที่สามให้ทานเพื่อเป็นการสงเคราะห์สร้างความสุข ในฐานะที่เรามีมิตร และรายการที่สี่เอาก็ทำกิจคือการเลี้ยงตัวได้แก่การทิ้งเหวคือกิน แต่ว่าเงินมีอยู่จะแบ่งเป็นสี่ส่วนไม่ได้ดูตามความจำเป็น ตามความจำเป็นว่าส่วนไหนมันจะใช้ประมาณเท่าไหร่ ใช้ตามคนแก่ฐานะ นี่ที่พระบอกว่าเทศชอบเทศเอาสี่หารบาทยังแบ่งเป็นสี่สลึงยังก็พัง เป็นว่าตอนนี้พระเวสสันดรท่านสั่งพระนางมัทรีว่าอย่างนี้ จนกระทั่งเป็นเหตุที่พระนางมัทรีสงสัย พระเวสสันดรจึงได้กล่าวความจริง อันนี้มาอีกตอนหนึ่งตอนที่ไปเฝ้าพระเจ้ากรุงสนชัย หนังสือท่านก็หดไว้พระเวสสันดรเข้าไปเฝ้าพระเจ้ากรุงสนชัยเนี่ยความจริงเสียใจ เพราะไม่ได้โกรธลูกก็รู้ตัวลูกไม่ผิดแต่ว่ามันเป็นเสียงของคลื่นประชาชน ถ้าคลื่นประชาชนเห็นด้วยพระเจ้ากรุงสนชัยก็ค้านไม่ไหว ก็จำเป็นจำใจต้องปฏิบัติตามความเห็นของประชาชน ตอนนี้น่าเห็นใจท่าน เมื่อพระเวสสันดรเข้าไปท่านก็หันข้างให้ ที่หันข้างให้เนี่ยไม่ใช่โกรธน้ำตามันไหล ใจมันสะอื้นมันทนไม่ไหว ผลที่สุดก็มาพูดกับพระนางมัทรีขอให้แม่มัทรีอยู่ ท่านมัทรีท่านก็บอกว่า แม้แต่ลำต้นของท่านยังโค่นได้ ท่านอย่าไปเห็นอะไรกับกิ่งกับใบ นี่พระเจ้ากรุงสนชัยก็ยิ่งสะอื้นหนักขึ้น เพราะว่าเจตนาแล้วพระองค์ไม่ได้ทรงทำอย่างนั้น ก็เป็นอันว่าพระเวสสันดร ก็ต้องออกไปตอนที่เรียกกันหาชาลีเข้าไปประคับประคองเขาอยู่กับปู่กับย่า ท่านกันหาชาลีก็จะมากับพ่อกับแม่ตอนนี้เราคุยกันมาแล้วนะ ต่อแต่นี้ไปก็ขอเก็บตก ว่าบุคคลผู้ครองเรือนที่จะมีความสุข เราก็ควรว่ากันทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ไม่ใช่ว่านะคุยฟังว่าควรปฏิบัติได้เหมือนกัน เมื่อกี้นี้องค์สมเด็จพระทรงธรรมทรงตรัส ว่าทรัพย์ที่มีอยู่ควรแบ่งเป็นสี่ประเภท หนึ่งบำรุงบิดามารดาผู้มีพระคุณ เรียกว่าชำระหนี้เก่า สองเป็นเจ้าใหม่คือบำรุงบุตรธิดาให้มีความสุข สามฝังไว้ก็คือให้ทาน สี่ทิ้งเหวก็คือกิน ถ้าปฏิบัติแบ่งส่วนทรัพย์เป็นสี่ประเภทให้ครบถ้วนประเภทนี้ ก็รู้สึกว่าจะมีความสุข ไหนๆก็อย่าพูดกันถึงมีความสุขที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำฆราวาสวิสัย ที่จะคิดว่าองค์คำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรนั้นมันเกินพอดีสำหรับชาวบ้านปฏิบัติ จะได้รู้ว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคสอนไว้ขนาดไหนบ้าง ไม่ใช่มาถึงก็งัดกันเรื่องนิพพานศีลสมาธิปัญญาเสมอไป มีตอนหนึ่งที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสในเวลาเหลือ10 นาที ในตอนนี้เป็นเรื่องของตอนนางวิสาขา เมื่อนางวิสาขาจะแต่งงาน จะต้องไปอยู่บ้านสามีท่านบิดาก็เรียกมาในห้อง แนะนำลูกสาวว่าถ้าเจ้าไปอยู่กับสามีเนี่ยอย่าลืมนะ ว่าสามีเนี่ยไม่ใช่พ่อ เขาเป็นผัวทีแรกเขาก็บอกว่ารัก แต่เรื่องของความรักระหว่าง ร่างกายเนี่ยมันรักก็ไม่นานแต่คนที่จะอยู่กันได้นานก็ต้องรักก็ด้วยน้ำใจ เรื่องจริยามัญญาตเนี่ยมันเรื่องใหญ่การประพฤติปฏิบัติให้เหมาะสม นั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกสะใภ้กับพ่อผัวแม่ผัว ต้องระวังให้มากเพราะพ่อผัวแม่ผัวนี่ไม่ใช่พ่อตัวแม่ตัว พ่อตัวแม่ตัวจะเกลียดจะกระชังยังไงก็ตามทีทิ้งลูกไม่ได้ แต่พ่อผัวแม่ผัวเนี่ยบางทีเขาก็เป็นพ่อเป็นแม่ แต่บางทีเขาก็เป็นยักษ์สำหรับลูกสะใภ้เหมือนกัน ฉะนั้นขอลูกเวลาที่ไปอยู่กับสามีนั้นควรปฏิบัติอย่างนี้ คือหนึ่งไฟในอย่านำออก 2ไฟนอกอย่านำเข้า 3ควรให้แก่ผู้ที่ให้ 4ไม่ให้แก่ผู้ที่ไม่ให้ และก็5ควรให้แก่ผู้ที่ให้และไม่ให้ 6นั่งให้เป็นสุข 7บริโภคให้เป็นสุข 8นอนให้เป็นสุข 9จงบำเรอไฟ 10ควรนอบน้อมเทวดาภายใน นี่เป็นอนุวาทท่านธนัญชัยเศรษฐี ท่านแนะนำบทสาวของท่านว่าถ้าลูกสะใภ้ที่ดี จะให้มีความสุขแล้วก็ควรปฏิบัติตามหลัก10ประการ แต่นั่นท่านธนัญชัยเศรษฐีท่านสอนลูกสาวของท่าน แต่อาตมาก็มีความเห็นว่าจะเป็นลูกสะใภ้ก็ดี จะเป็นลูกเขยก็ดี จะเป็นสามีก็ดีภรรยาก็ดีพ่อก็ดีแม่ก็ดี ลูกบ้านก็ดีหลานบ้านก็ดีเหลนบ้านก็ดีเพื่อนก็ดี เหลือคนที่อยู่ร่วมกันทั้งหมดจะประเภทผู้รับใช้หรือนายก็ตาม ควรจะจำเอาหลัก10ประการนี้ไปประพฤติปฏิบัติ คู่กับหลัก4ประการที่กล่าวมาแล้วจะมีความสุขมาก และก็ยังมีข้างหน้าอีก10ประการนะสองหมดนี้สองตอนนี้ขอพูดธรรมะสักหน่อย เป็นธรรมะของชาวบ้านชาวบ้าน คือข้อที่หนึ่งท่านช่วยกันคิดนะ ท่านบอกว่าไฟในอย่านำออก นี่หมายความว่าคนเราที่ร่วมกันอยู่เนี่ย เมื่อไอเหตุข้างในที่มันไม่ดีไม่ดี คือว่าคนข้างในปรารภคนข้างนอกว่าคนนั้นไม่เป็นเรื่องไม่น่าไว้วางใจ คนโน้นอาจจะมีอันตรายกับบ้านของเราคนนี้ เขามุ่งประทุษร้ายไปเอาใครมาทำร้าย เรื่องที่มันอยู่ข้างในนี่มันเป็นจุดของความเดือดร้อน ที่จะต้องกระทบกระเทือนกับบุคคลอื่นหรือว่าคนข้างในนี่คนนั้นไม่ถูกกับคนนั้นคนนี้ไม่ถูกกับคนนี้ เพราะอาศัยการที่ขัดใจกันบ้างลิ้นกับฟันย่อมขัดกระทบกันได้เป็นของธรรมดา ตอนนี้ท่านบอกว่าจงอย่าเอาเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ ไปพูดกับคนนอกบ้าน ไม่ว่าใครทั้งหมด จะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นใครก็ตามภายนอกจากกลุ่มนั้นไม่พูดเลย ที่ยังวัดของเราก็โดนมาสมัยหนึ่งมีพระองค์หนึ่งเข้ามาทำตนคล้ายๆกับ จะเป็นคุณนางผู้ใหญ่ แต่รู้สึกว่าเวลาออกไปข้างนอกแกนำเรื่องที่ความจริงมันไม่จริง ไปพูดกับใครแต่ใครไว้ข้างนอกแล้วไปข้างนอกเขาก็ถาม เรื่องทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่หรือก็บอกเอ๊ะไม่เห็นมันมีนี่นะ ถ้าถามว่ารู้มันได้ยังไงเขาก็ตอบพระองค์นั้นไปพูดให้ฟังนี่พระองค์นั้นไปแล้ว จึงมารู้ทีหลังเมื่อท่านไปแล้วท่านปล่อยกากไว้ข้างหลังจึงได้ทราบ ว่าหนังสือเรียรายของท่านการบอกบุญเป็นกรณีพิเศษ มาบอกบุญกับชาวบ้านโอ้โหเยอะเลย แกมาเอาวัดเป็นที่ทำมาหากินมานั่งโคตรจะทำไมต้องคิด แต่ว่าทำอะไรไม่ได้มากเพราะว่าพอเริ่มทำก็มีพระภายในรู้ทัน เมื่อพระภายในรู้ทันท่านเห็นพระไม่ได้การท่านก็ย้ายกลับไป นี่อาลัชชีที่มีในพุทธศาสนามีแบบนี้ เมื่อก่อนที่อยู่ภายในก็เอาเรื่องไปพูดไอ้เรื่องมันไม่มี เขาถามแล้วก็ตอบว่ามันไม่มีมีอาตมาก็จัดการ แต่ว่าก่อนที่จะไปเวลาจะไปคนจะขนของไม่ทันทิ้งดีโกงดีกาแอบเรี่ยไรไว้เยอะ มีจดหมายติดต่อกับชาวบ้านชาวเมือง ใครไปใครมาก็ชอบถามบ้านอยู่ที่ไหนหมายเลขที่เท่าไรมีโทรศัพท์ไหม ที่ชอบติดต่อแล้วก็จดหมายไปเรื่อยไร เรื่อยไรกระทั่งต่างประเทศ คนไทยไปอยู่อเมริกาก็ถูกเรี่ยไรด้วย นี่คนที่เรียกไฟในนำออกแต่ความจริงไฟในไม่มีแต่ไปจุดไฟข้างนอกมันเป็นไฟข้างใน ประเภทนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองในที่สุดตัวเองก็อยู่ที่วัดนี้ไม่ได้ ต้องไปแล้วก็ไปไหนก็ไม่ทราบเป็นเรื่องของท่านทางวัดไม่สนใจ ทีนี้ขอบรรดาท่านทั้งหลายฟังไว้ถึงเรื่องเหตุสิบประการตามที่กล่าวมาแล้วเอานิดหนึ่งไฟในจงอย่านำออก ถ้าเรานำออกไปแล้วคนข้างนอกเขาก็จะโจมตีว่าไอ้บ้านนี้มันไม่มีความเป็นสุข ภายในมันยังทะเลาะกันเราจะคบอะไรกับมันได้ ผลที่สุดตนเองนั้นก็จะซ้ำร้ายมีแต่ความทุกข์ เพราะว่าเขารู้ว่าเราเอาเรื่องข้างในไปนินทาข้างนอก คนเลวนี่ไม่มีใครเขาอยากคบ ข้อที่สองนั้นบอกไฟนอกอย่านำเข้า หมายความว่ามีใครเขานินทาว่าร้ายในเรื่องกรณีต่างๆคนนอกบ้านเขานินทาพ่อผัวแม่ผัวนินทาผัวนี่ท่านพูดกับลูกคนนะ แต่สำหรับพวกเราเราก็หมายความไอ้ไฟข้างนอกที่คำกล่าวที่มันไม่เป็นความจริง ที่จะสร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นหมายความว่าชาวบ้านเขายุยงแต่แข็งแส เมื่อบอกคนนั้นไม่ดีจะตีคนนั้นคนนั้นไม่ดีไปนินทาคนนั้น เขาหาว่าคนภายในเนี่ยไม่ดี แต่เราอยู่ภายในเรารู้ภายในเรามีความสามัคคีกัน เมื่อฟังมาแล้วก็จงอย่านำมาพูดข้างใน นำมาพูดข้างในเนี่ยถ้าเราระงับโทสะกันได้ก็ดี ถ้าระงับโทสะไม่ได้ความรุ่มร้อนใจมันก็เกิดขึ้น ดีไม่ดีถ้าใครไปคุยคนนั้นเข้าคนข้างในบ้านจะหาว่า เป็นคนเอาข่าวร้ายไปบอกคนนั้นเสียอีก และคนที่ไม่ชอบพูดตรงตามความเป็นจริงนี่ก็บุ้ยก็ใบง่ายนะระวังระวัง ถ้าไปถามแกเข้าแกบอกว่าคนนั้นมาบอกฉันนี่ บอกฉันอย่างนี้ฉันก็พูดอย่างนี้ผลที่สุดเราก็จะกลายเป็นสุนัขเน่าไป แต่ภาษาโบราณเขาเรียกหมาหัวเน่า คนข้างในก็จะไม่คบนี่จะสร้างความเดือดร้อนให้แก่เราเองด้วย ความสร้างความเดือดร้อนให้แก่หมู่คณะภายในด้วย ข้อที่สามนั้นบอกควรให้แก่ผู้ที่ให้ นี่ก็หมายความว่าถ้าใครเขาหยิบยืมของไปเงินทองของใช้ ถ้าเขายืมเขาไปที่แรกเขายืมเขาบอกเขาเป็นคนดี ในเมื่อเขาเป็นคนดีเราก็ให้ แต่ได้ว่าถ้าให้ไปแล้วถ้าเขาให้คืนกลับมาทีหลังเขายืมแล้วก็ให้ต่อไปอีก ถ้าหากว่าเขาไม่ให้มันก็ต้องเลิกกันนะ จำไม่ดีในข้อนี้จะบอกว่าจงให้แก่ผู้ที่ให้ หมายความเขายืมไปแล้วก็กลับมาส่งคืนเขายืมใหม่ก็ให้ได้ ทีนี้มาข้อที่สี่จงอย่าให้แก่ผู้ที่ไม่ให้ คำว่าอย่าให้คือไม่ให้แก่ผู้ที่ไม่ให้ก็หมายความว่า ถ้าเราให้เขายืมของไปแล้วเขาไม่ส่งคืน คนประเภทนี้จำหน้าไว้เลย ว่าต่อไปในชีวิตนี้ตลอดชีวิต แกจะมีกิจมีทุกข์อะไรจะเป็นจะตายแล้วก็ช่างไม่ต้องช่วยเหลือกันเด็ดขาด อรบรรดาท่านพุทธบริษัทแหม อาตมาพูดเนี่ยคิดว่ามันมีประโยชน์นะ แต่ได้ว่าที่นำเอาองค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาว่ากันนี่มาคุยกัน คิดว่าเป็นประโยชน์แต่ว่าจะเป็นโทษกับท่านผู้ฟังบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบ คำว่าโทษหมายถึงรำคาญ คิดว่าอยากจะฟังเรื่องพระเวสสันดรให้จบเร็วๆ ไอ้ตาเฒ่าขี้บ่นนี่มาพูดอะไรก็ไม่ทราบ แต่เอาละเวลาหมดพอดีนี่ญาติโยมพุทธบริษัท ท่านจะว่ายังไงอาตมาก็ไม่ได้ยิน ก็ไม่เป็นไรว่าตามสบายก็แล้วกันนะถ้าไม่ชอบใจ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพราะเวลาหมด ขอบรรดาสาวกองค์สมเด็จพระบรมสุคตผู้สดับ ได้โปรดจงมีความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใด ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี